สวัสดีครับ คลิปนี้พาบรรยากาศยัญธบุรีแคมปิ้งมาให้แลกันครับ ก็ตอนแรกไว้กดเป็นวิดีโอกับไม่รู้พันพรือกดเป็นภาพนิ่งเอาภาพนิ่งไปก่อนครับอ่ะมาตรงนี้ครับผมอยู่ที่ยัญธบุรีแคมปิ้งกับบ้านนาตุดนาคอนวันนี้เราก็มีแคมปิ้งเล็กๆกัน จัดโดยนาตุดนาคอนแล้วก็ทีมงานแคมปิ้งกับที่จบบรรยากาศวันนี้มาถึงกับต้มวัวตายอยู่แล้วกับตาเติบกับตาเติบต้มวัวใบม่วงกับ บรรยากาศสบายนะครับทีนี้แต่ว่าใกล้จบบรรยากาศหุบเขาลำน้ำฟังเพลงสบายสบายนะครับเราก็จัดกิจกรรมกันบ่อยโดยเฉพาะนาตุดนาคอนนะครับก็ใคร สนใจกิจกรรมวันนี้ก็ติดตามหน้าเพจนาตุดนะครับตอนนี้ก็นาตุดกำลัง check sound ครับ
ที่หุบเขาแห่งนี้ มีความงดงามอยู่ ให้ดูที่ใบไม้ ให้ตกอยู่ในภวังค์ ฉัน ฝนตก นก ที่ร้องเพล
ฟังนาตุดนาคอน
ง
check sound ป้านกันไปแล้วเอาลบกลับมาลาวแม่เคยลำดับภาพที่เจ็บเป็ดหัวเม็ดจัด
เราสอง จึงต้องสุขสันต์ รักกันชอบกัน
ลำดับภาพเองแต่ว่ากล้วนนะครับ
ไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญ
เอาแล้วขี้กลานทำไม่เลยกับหนังลาวไปให้ฟังกันตรงนี้ไปตามลำดับภาพกันก็เลยกัน
ต่อทุน ไว้ตามน้องชาติหน้า
นี่ก็อยู่ในช่วงของ check sound ช่วงกลางวัน
ชาตินี้พี่ต้องลา
ครับ ก็เพื่อที่จะได้
ก่อนนะ
เล่นดนตรีให้ฟังกันครับเป็นบรรยากาศโฟกผมกับทีมงานตอนนี้ก็มากันคลักๆแล้วครับทีมงานกลางตรงกลางเต็นท์ทีมงานแคมปิ้งครับก็มากันไกลๆครับสุพรรณบุรีก็ยังเห็นว่านะครับก็ได้มารู้จักกันเราก็ไม่ได้รู้จักหน้าค่าตากันครับแต่ว่าพอมากันที่นี่ก็กลายเป็นมิตรภาพได้เพื่อนเพิ่มทาง
น้องจ๋าคนดี
Facebook ครับนี่ตรงนี้ก็เป็นรถบ้านผมครับคืนนี้ผมนอนในรถบ้านนะครับรถบ้านฮะไม่ต้องราคาเป็นล้านครับรถบ้านเราก็มีข้างหลังก็มีท่าน้ำก็เป็น คลองนะก็เรียกคลองนะครับน้ำใสวิ่งกับอาบน้ำใบเฉย ก็มาเล่นน้ำป่าลูกป่าล้านมาเล่นน้ำได้เพราะน้ำไม่ลึกกับมอต้มสำหรับเด็กๆเล่นคนใหญ่ก็อาบได้ปลาบุญก็อุ้งกาวอุ้งปลาครับ อุ้งกาวอุ้งปลากัน ส่วนตรงนี้ก็ มีแม่กาแม่ก้ายครับมาตั้งโต๊ะบริการนะครับอย่างเพ่ครับ หัตถกรรมมือเถือกเชือกตักนะครับเครื่องดนตรีนะครับ ก็ผมไหวเตือกับแต่ไม้เบียร์ กับกงกับเควมีเป๊ะนะก็เว็บมาตรงนี้เดี๋ยวผมมาอาบน้ำตำตีตีโกนกับนานตำปรับสโลโมชั่น <laughs> ก็ปรากฏว่าช่วงค่ำนี่มีฝนตกเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับนาตุดก็สามารถทำการแสดงได้ครับ
อยากจะเดินชมตามชายหาดสีขาวและต้นพร้าวชายเล บอกไฟขึ้นสะกองแล้วกะร้องและทำนองเลเลคิดถึงคนอ อยู่แดนไกล ทางนี้และอยู่กันบายบายให้หลบมาไวๆได้หาปูหาปลา มากลับมาทำงานเปิดบาร์อยู่หน้าน้องชานน้องทำอาออกจากไกลและนิ่งไปเมืองกรุง ถ้ายังลำบากและน้องไปหางานทำถ้ายังลำบากและน้องไปหางานทำลมพัดไวไว อยู่ไหนละน้อง มามาละน้อง ปีนี้ปูปลาหาได้ไปขายเงินแค่ได้กลับบ้าน
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อมิตรภาพนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนาตุดกาบริการให้ตรงนี้
เปิดบาร์อยู่หน้าน้องชานน้องทำอาหาร ที่นั่นน้องเท
มีทั้งห้องนงห้องน้ำเลยก็ป่วยยังครบครับแต่ว่าถ้าไก่ใส่ทิปกะเหลวเตะครับอันนี้เหลวเตะนะตุดบอกว่าสบายสบายได้พี่ครับก็มาปับ
ทีนี้หินตกแล้ว ผมก็วางดีๆตั้งพระเจ้าที่ข้าพเจ้า
ปกปักพวกเพื่อนกุ้งกันมาดูจักมิตรได้ไหมกันโดยเฉพาะไส้แคมปิ้งครับบอกว่าบรรยากาศสบายทีเดียวไม่มีแคมป์กันแล้วกับนอนในปื้งงั้นก็แล้วกัน ผมก็มายบนอนเลยครับมายบนอนเพราะว่าตั้งใจมานอนโดยเจ้าโผกับฟังเพลงนะตุ๊ดเล่นจากประบุญไว้ครับเอาภาพหนิ่งช่วยมาฝากกันครับแต่ตึงก็จวงเจ้าก็ตื่นเจ้ากับ จงกาคงกาเควกินกัน แล้วก็ หนังกันรักฝัก แล้วก็ลบบานเลยครับนี่กับใต้รูปกันกับทีมงานเจอกันไหมครับบ๊ายบาย